เอาละครับผมขอสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม tolock Channel นะฮะมาวันนี้เรามาลองเล่นเจ้า The Cannibal นะครับหรือ LEATHERFACE นะครับเพิ่งเลเวล1เลยหัดเล่นครั้งแรกนะฮะโอเค เอามูลีไปด้วยว่ะ กลัวกลัว โอเคเราไปเจอในเกมเลยดีกว่าไป มา บ้านทอมสัน โอเคนี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกๆนะอาจจะกากๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะเก็บได้กี่ตัวกัน โอเคนะฮะนี่ไม่ตัดแรกจริงๆนะเพราะว่าผมเพิ่งซื้อมา โอเคไปเดินหาคนก่อนเลย คนมันน่าจะปั่นไฟไวอ่ะผมว่าไม่น่าเก็บได้ถึง4หรอกไม่มี นู่นโอ้โหแป๊บเดียวแม่งปั่นแล้วเห็นไหม ไวมากเซอร์ไวโวอ่ะ วิ่งไม่ทันนะป่ะแล้วทันดิทันดิขอร้องขอร้องขอร้อง เพิ่งปั่นเสร็จเลยเพิ่งมา เล่นเล่นเล่น เล่นหนอเล่นหนอ ดึงแม่ง <laughs> เล่นมากไงเล่นมากไง เฝ้าดีไหม ไม่เห็นคนวะ แขวนแล้วมองไม่เห็นคนอะ โซนๆดีกว่านะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ย ลอรี่เดี๋ยวมึงเจอกัน เจอกันลอรี่เดี๋ยวเจอกัน ดัก โอ้มันรู้อ่ะ งานนี้รู้มาก ทีเก็บสี่เถอะขอเก็บสี่เถอะ ไปเอาเครื่องคนปั่นไฟดีกว่า อร่อยวะเนี่ยเล่นยากมากอ่ะ นี่ใครปั่นไฟ น่าจะอยู่เครื่องเดิมกันแหละเครื่องนู้นอ่ะหรือไม่ก็เครื่องแถวนั้นอ่ะ ใจะเย็นเพิ่งเวลแรกเอง ทำไมไวกันนี้อ่ะ เสียงเลื่อยมันดังมากเสียงเลื่อยผม ว่าแล้ว โอ้โหสองเครื่องแล้ว บนบ้าน มึงไหม ต้องห้องวีแล้วอย่างเงี้ย ฉายอะไรข้างๆกูจะโดนไหมล่ะ เฝ้าดีปะ เฝ้าดีไหม เมื่อกี้เห็นลอรี่แถวนี้นี่ <coughs> โอ้หานี่ปั่นไฟกันไวมากอะ โอ้แทบไม่ต้องเล่นเลยอะ กลับไปช่วยมั้ง ลงไปซ้ำมันดีกว่า น่าไปละ เนี่ยลงไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ เลื่อยไม่โดน แพ้ทางแคบ โอเครู้ละ เจอกันนะมึงเตะไม้เหรอ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวผมโมลีเลย อาหารนี่เปไม้เหรอ แจกไม้ เดี๋ยวค่อยเอ๊บยังไง จุกเป็น ขวา ซ้าย ไอ้ตัวขาดแล้วคอยดู โอ้โหไวมากกูขอตัวหนึ่งแล้วกัน ขอเฝ้า ตัวนู้นสองตัว ไปปั่นเครื่องนู้น นี่อยู่สองตัวเนี่ยเมื่อกี้ปั่นเครื่องนี้ดู หายไปไหนวะ แน่มีการเดินหมุนเดินหมุน เอ้ย ตัวเดิมดีกว่า แต่ดูท่าโมลิป่ะ อะไรมันทำอะไรเลย มันเลื่อยไม้ได้ป่ะวะ อะไรลอรี่อะไรมึง เฮ้ยลอรี่เกือบโดนมึง โดน ดูท่าโมลีกัน ทุบกระบาล แล้วก็เลื่อย เอ้ย นี่ยังโมลีไม่ได้ จับแขวนเสร็จเดี๋ยวเดินมาหามัน ใกล้เสร็จแล้วล่ะมันปั่นเครื่องกันน่ะ นู่นนะเครื่องนู้น เครื่องนู้นตัวหนึ่ง แงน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  เครื่องนู้นใกล้เสร็จแล้วอ่ะ คนตีนเชี่ยพวกเชี่ยนี่ เดินมาไหมอ่ะเอ้าเดินมาไหมอ่ะ โมลีแม่ง เลือด เดี๋ยว3เครื่องสุดท้ายเราพอคุมโซนได้ นะมันอยู่เครื่องนี้เห็นปะ ตามรอยเลือดไป ตามรอยเลือดไปเดินตามรอยเลือดเดินตามรอยเลือด ด้วยนี่เสียงร้อง อีลอรี่ ว่ายังไง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละต้องเล่นไม้แล้วล่ะ อะไรอะไรอะไร เฮ้ยมันไม่เล่นไม้ว่ะ มันรู้อ่ะ มันฟ้า นานมาก เอาเมาเหรอ เอามาแขวนด้วย เอามาต้องแขวนละ นั่นไงเห็นแล้วเห็นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นออร่ามาแล้ว นั่นไงจริงด้วย เดี๋ยวไป อย่านะ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไปเลย น่าจะได้3อ่ะอีกตัวหนึ่งไม่น่าได้ ดูเข้าอย่าช้ามา เดินหาเลย น่าจะลงท่อแหละไม่น่าเปิดประตูหรอก น่าไปประตูนู้นแล้วมั้ง ไม่น่าได้เก็บ4วะน่าได้เก็บ3ออกแล้วจริงด้วยโอ้โหเปิดหลุม จบแล้ว โอเค ได้3ตัวสำหรับตาแรกก็ถือว่าไม่เร็ว โอเคก็ขอบคุณที่รับชมไปแล้วบ๊ายบาย